สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูการผัดแคบหมูใส่ผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ มีพริกลูกโดดเป็นพริกแห้งนะคะ วันนี้แล้วก็กระเทียมเจียว น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงผงชูรส ซอสฝาเขียวค่ะ มาดูเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอาดูนะคะ ครูพันธุ์ก็จะ นำแคบหมูลงไปก่อนนะคะ ให้แคบหมูเรากรอบๆแล้วก็พริก พริกแห้งครูพันธุ์นำลงไปเลยค่ะ พอค่ะ แค่นี้ค่ะ ใส่ ผักคันจองลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักคันจองค่ะ ใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตักพริกเราขึ้นเลย นี่ค่ะ ฮึบ ใส่ผักคันจองลงไปก่อนนะคะ ให้สลดสลดค่ะ ผักคันจองสวยๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่สาว พี่ทองจันทร์เก็บมาให้คุณพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ได้ผัดใน เอฟ ซี ดูทุกวันค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ กระเทียมเจียวนิดนึงค่ะ ผัดเลยค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผักกันจองเราจะได้กรอบๆนี่ค่ะ สวยๆแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูกรอบ สูตรครัวพันนะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง ผัดผักคันจองให้สลด กรอบๆค่ะ อืม เลิศมากเลยค่ะ พอแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ เอ้า ข้าวล่ะ <laughs> ข้าวสุกแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยสวยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลาการค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเลยเด้อค่ะพี่น้องคนนะป๊าดพี่น้องมาเบิ่งค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ตุลาการขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ผัดผักคันจองแคบหมูช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ